สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมบ่าวเหนือสาวอีสานไปกินเที่ยวครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวบ่าวเหนือวันนี้ วันนี้สาวอีสานทำอาหารเกาหลีสิ ทำอาหารเกาหลีวะครับ อันนี้ แกงกิมจิ สูตรสาวอีสานใส่จิ้นหมูเลยสาวอีสานได้ใส่เต้าหู้
อืม ได้ในหมูหน่อยหนึง
อันนี้อย่างนี้เต้าหู้นึ่ง
กับหูนึ่ง
อันนี้ของฟรีหมด แล้วเนี่ยทอดมัน
ทอดดอกแค
โอ้ทอดดอกแคซุปเป้งทอดนะ
เมนูแนะนำน้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าซั่น
อืม
ทอดดอกแคใส่ชุบแป้งทอดแต่นี่ผสมอันนั้นนำผสมกิมจิพร้อมเลยจ้ะ
แล้วเราจะกินมั้ย
กินก็แซ่บได้แล้ว เมนูอ้วนเมนูแป้ง
ใส่กิมจิเปล่า
ใส่กิมจิพร้อม
เราใส่กิมจิเปล่า
ทอดดอกแคแล้วก็ใส่กิมจิ
มัน ส้มหน่อยๆ
อืม
น้ำพริกเกาหลี แอมยำแดงอร่อยเลยเนี่ย พริกกระปุกเขียวด้วย อร่อยอร่อยเลยเนาะ
อืม ดอกแคนี่เด้ ดอกแคสนดอกเลยน้องเพิ่นแนะนำมาชุบแป้งทอด ภาษาเกาหลีเพิ่นละคำแม่ อาหารเกาหลี
เนี่ย
อาหารเกาหลี
เอาหรือเอาอย่าง นี่เนาะ
รวมเลยนะ อาหารเกาหลีเนี่ย
อ๋อ อาหารเกาหลีฮันกุกพันชังเนาะ
อืม อืม หรือว่าฮันกุกอมซิกเด้
ฮันกุกอึมชิกกันเลยครับ
อืม
ฮันกุกอึมชิกฮันกุกพันชัง
อืม
อือ
เนี่ย
กันครับ
อันนี้แครอทกับผักโขมคลุกน้ำมันงา
เนี่ย
อืม
แซ่บ ครับ
อืม
ครับ
แซ่บเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความอ้วน กินอย่างนั้นแซ่บคือเก่า คนลางคนกินอาหารเกาหลีบ่ได้เนาะ
อืม
คนลางคนเพิ่นกินอาหารเกาหลีบ่ได้เนาะ
มาเลยสาวๆกินหมดอ่ะ
กินได้หมด
แบบนี้
อืม
นี่บะเหนียวชอบ มันจืด จะหูหน่อย
จืดอีเลยละ
แต่สาวๆนะชอบชอบ ของฟรีเลยเนาะ
อืม ของฟรี เต้าหู้ว่าจะอยาก บอกเขาแกก็ได้เนาะ เขาแกก็เอาให้เอามากินเลย
ทำแซ่บเป็นมากินกูวันอ่ะ เอาอีหลีด้วย
คือกันกับช่วงว่างเลย
บรรยากาศดีดี แซ่บอยู่มันนี่
แกกับกิมจิ
หืม
อยู่เกาหลีต้องกินให้คุ้มจ้ะทั้งดอกแคทั้งกิมจิเอามาทอดแช่กันเลย
พริกกระปุกเขียวนี่เข้มข้นเลย ถ้าคนทักษะสุภาพเลย กินแต่พริกสด แตงเนาะ
อืม
แอมกับพริกนี่ก็อร่อยนะครับน้ำพริกน้ำเค็มข้นที่ผมกินกับข้าวเลยนะ
โลกครับ
ข้าวเขาแล้วข้าวหุงมาเขาเหนียวเหนียวมาเนาะมันก็ข้าวเหนียวนี่
แต่ถ้าคนบ่มากผักก็กินไม่ได้นะ
นี่กินอาหารเกาหลีก็จะใจตะเกียบหน่อยเนาะ เขาเหนียวอยู่
ฮะ ได้บ่
กิมจิชีเก แกงกิมจิเลย ไม่รู้ เดี๋ยว
กิมจิแกงเต้าหู้ของฟรี กิมจิกับฟรีเต้าหู้กับฟรี แอปเปิลนี่ก็ฟรี แอปเปิลนี่ไอ้แกซื้อมาฝากเนาะ
เขาชื่อเนี่ยแตง กับจิ้นเนาะ
เนื้อหมู
กับเนี่ยกับพริก
นอกนั้นก็บ่ได้ซื้อมื้อเนี่ยเมนูมื้อนี้บ่ได้ซื้อไอ้อย่างก็ แป้งนี่เขาแกก็เอามาให้
อืม
ดอกแกก็ไปเก็บข้างทางจ้ะ <laughs> กิมจิกับดอกแจก็ให้ มื้อนี้ฟรี
น่ะคนเกาหลีชอบกินชอบกินเนาะ
มีทุกบ้านอ่ะ
ทุกร้านครับ ร้านเกาหลีอ่ะ
ก่อนที่เอาอาหารมาเสิร์ฟอันดับแรกที่เสิร์ฟก็คือแป้ง
อืม แป้งทอดเนี่ยเนาะ
แม้เขาใช้ได้หลายอย่างเนาะทอดกิมจิก็มีทอดผักแป้นก็มีเนาะ
ถ้าไปกินร้านเนี่ยนะกินร้านเนี่ย
ร้านไหน
กินร้านเนี่ยไปกินเนี่ยร้านนี้กิมจิเนี่ย อร่อยอร่อย ได้เราไปกินแกงเนื้อวัวเนี่ย
อืม อืม ไอ้เขาเรื่องอ่ะ
อืม เข้าเพราะ ตัวอ้วน
อืม ตัวอ้วนพะนะตอนนี้พระท่านได้อ้วนจ้ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้พระท่านได้อ้วนเนี่ยขึ้นอือ บ้านเราผู้ใดมากินกิมจิเอากิมจิไปชุบแป้งทอดที่ก็แซ่บเลยนะ
อืม
ใช้น้ำมันน้อยเดียวก็พอให้น้ำมันมัน
มัน
เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วก้นกระทะซื่อๆจะทอด บ่เชิงทอดอะเหมือนกับบ่ได้ทอดอ่ะ อ๋อนาบน้ำมัน
โอ้โห กัดใส่พริกสด
พริกใส่สามหน่วย พริกใส่สามหน่วยมาเลย
แซ่บ มันส้มๆหน่อยหนึ่ง เราสั่งข้าวเหลือหลายเนี่ย
อ่ะกินแล้ว
อร่อย <laughs> เราสั่งเลยเข้าเป็นเครื่องถ้วยอยู่เหรอ
เหี้ยฟรี
เปิดฟรี บ้ามัน เนาะ
อืม
ไข่ไว้โดนเนาะ
มันเหี่ยว ถ้าเอาไปฮ้อนใส่ตู้เย็นไว้โดนๆแต่มันแซ่บเลย
เดี๋ยวไม่เหี่ยว
ไม่ค่อยหวาน
กินกับกับนี่
อืม
<laughs> หมดเลยนะ อะไรจ้ะ
เข้าอ่ะจ้ะ
แซ่บบอก
อืม
เขาไปทำอะไรอย่างแบบมันอร่อยนี่ครับเต้าหู้นี่
แกงไส้หอยเลย แกงไส้หอยน้อยๆหอยกาบหอยน้อยๆนะแซ่บ
มันจืด
อืม
เหมือนกับแป้ง ธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ ตู้มันเท่าเป็นแบบนี้บ่
คือกันเอาทั่วเย็ดเนาะ คือกัน เอาทั่วแล้วก็มาอัดซื่อ
ใส่ผงชูรสน้อยเขาผมใส่ไม่ได้อะ
ๆไม่ใส่เนี่ย ว่าเขาจะว่าเมนูเพื่อสุขภาพ
นี่
อืม
โอ้ เดี๋ยวเบาเนยกินง่ายก็มีประโยชน์เลยเนาะ
อืม วันนี้กินจะของมันมีประโยชน์แก้ข้าวใช่ไหม
ไปเด้จบคลิปก่อนเนี่ย
อืม
ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับติดตามคลิปบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับ ไปละ ขอให้พี่ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆวันเลยเนาะ
อืม
ติดตามคลิปหน้าครับจะกด subscribe บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ